เอาละครับ เนื่องจากกระแสของรัสเซียและยูเครนมาแรงเหลือเกินนะครับ และจากความต้องการของคุณผู้ชมที่เข้ามาโหวตกันในโพลที่ผมได้สร้างขึ้นไว้ก่อนหน้า จึงอดไม่ได้แล้วครับ ที่จะไม่ทำคลิปนี้ จากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นไปในจุดสูงสุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง รัสเซียได้ใช้กำลังทางอากาศในการเปิดการรบ โดยได้พุ่งเป้าการโจมตีไปยังพื้นที่สำคัญต่างๆของยูเครน ทำให้รัฐบาลยูเครนต้องประกาศกฎอัยการศึก มีประชาชนหลบหนีออกนอกประเทศมากขึ้น มีการแห่ถอนเงินสดออกจากธนาคาร ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นสงครามขนาดใหญ่ขึ้นจริงๆ คนในพื้นที่อื่นๆในโลกก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันที่สูงขึ้น หากย้อนความหลังที่มาของความขัดแย้งในครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า อิทธิพลของรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตในขณะนั้นเริ่มคุกคามมายังภูมิภาคของยุโรป ดังนั้น สิบสอง ชาติตะวันตกคือเบลเยียม แคนาดา เดนมาร์ก ฝรั่งเศส ไอร์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ โปรตุเกส สหราชอาณาจักร และสหรัฐ จึงร่วมกันก่อตั้งนาโตหรือองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนั่นเองนะครับ ขยายความให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นกลุ่มพันธมิตรด้านการทหาร ซึ่งสิทธิพิเศษของประเทศสมาชิกจะได้รับสิทธิ์ในการได้รับความช่วยเหลือทางการทหารซึ่งกันและกัน กรณีที่ประเทศสมาชิกชาติใดชาติหนึ่งถูกโจมตีด้วยอาวุธหรือถูกใช้กำลังทางทหาร ในส่วนของทางฝั่งของสหภาพโซเวียตในเวลานั้นนะครับ ก็ได้ก่อตั้งองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอขึ้นเช่นกัน ที่ได้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อตอบโต้นาโต ซึ่งองค์กรสนธิสัญญาวอร์ซอนี้นะครับก็เป็นพันธมิตรด้านการทหารในหมู่ชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปนั่นเองนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตล่มสลายกระจายเป็นประเทศต่างๆที่เป็นเอกเทศ หนึ่งในนั้นคือยูเครน และมีอีกหลายประเทศที่หันเหออกจากกลุ่มสนธิสัญญาวอร์ซอไปเข้าร่วมกับกลุ่มนาโตแทน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ยูเครนในตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตแต่อย่างใด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ ยูเครนเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับนาโตอย่างเป็นทางการ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกก็ตามนะครับ โดยเลขาธิการของนาโตนะครับได้เดินทางมาเยือนกรุงเคียฟ ส่วนประธานาธิบดีคนแรกของยูเครน เลโอนิด คราฟชุก ก็เดินทางไปเยี่ยมชมสำนักงานของนาโตในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเช่นกัน ขณะนั้นรัสเซียยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต จึงยังไม่ได้ให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวของบรรดาอดีตประเทศในโซเวียต ประกอบกับยูเครนดำเนินนโยบายการทูตด้วยสนธิสัญญาบูดาเปสต์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยได้ส่งมอบอาวุธสงครามจรวดมิสไซล์และโครงสร้างพื้นฐานด้านอาวุธนิวเคลียร์ให้กับสหรัฐ สหราชอาณาจักร และรัสเซีย เพื่อแลกกับการที่มหาอำนาจทั้งสามต้องเคารพความเป็นอิสระและอธิปไตยและพรมแดนที่มีอยู่ของยูเครนยูเครนในช่วงแรกนะครับจนถึงปี สองพันสี่ จึงอยู่ในระยะของการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจและเป็นช่วงที่ยังไม่มีความขัดเย้งเด่นชัดกับรัสเซียนะครับเมื่อผ่านเวลามาได้ช่วงเวลาหนึ่งนะครับด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปรัสเซียเกิดความหวาดระแวงขึ้นต่อชาติตะวันตกทำให้รัสเซียจำเป็นต้องเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลในช่วงหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมามีประเทศยุโรปตะวันออกและอดีตส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตหลายประเทศได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ทำให้รัสเซียเกรงว่านี่เป็นแผนปิดล้อมตนของพรมแดนด้านฝั่งยุโรปจึงเริ่มแสดงท่าทีบางอย่างออกมาในปี สองพันสี่ ครับรัสเซียส่งสัญญาณกลับว่าต้องการแผ่ขยายอิทธิพลมายังยูเครนโดยในศึกเลือกตั้งปีดังกล่าวเป็นการต่อสู้กันระหว่างวิกเตอร์ยานูโควิชผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดียูเครนซึ่งเชื่อกันว่ามีรัสเซียหนุนหลังอยู่กับวิกเตอร์ยูเชนโกจากฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตยศึกชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งนั้นนะครับยุชเชนโกถูกวางยาพิษจนล้มป่วยแต่ก็ไม่เสียชีวิตส่วนผลการเลือกตั้งยานูโควิชนะครับเป็นฝ่ายชนะแต่มีข้อกล่าวหาว่าเขาโกงผลการเลือกตั้งนะครับประชาชนในยูเครนจึงออกมาประท้วงครั้งใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อว่า Orange Revolution จนท้ายที่สุดนะครับก็มีการเลือกตั้งซ่อมและประกาศให้ยุชเชนโกเป็นฝ่ายมีชัยเมื่อยุชเชนโกเป็นประธานาธิบดีก็ได้มีการผลักดันให้ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของนาโตจนได้รับสถานะประเทศหุ้นส่วนคือหมายความว่ายังไม่ใช่สมาชิกนาโตนะครับแต่อาจได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมนาโตในอนาคตและยังคงสถานะนี้จนถึงปัจจุบันในปี สองพันเก้า ครับเกิดวิกฤตพลังงานในยูเครนและประเทศในยุโรปหลายชาติเมื่อแก๊สพรอมบริษัทก๊าซของรัฐบาลรัสเซียหยุดส่งก๊าซไปยังยูเครนอย่างกระทันหันในวันที่หนึ่งมกราคมของปีนั้นจนเกิดวิกฤตพลังงานในยูเครนและประเทศโซนยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางที่พึ่งพาท่อส่งก๊าซผ่านยูเครนเพื่อรับก๊าซนำเข้าจากรัสเซียเหตุการณ์ที่เกิดต่อมาหลังจากนั้นนะครับหลังจากความพ่ายแพ้กับยุชเชนโกไปก่อนหน้านี้ยานูโควิชได้เป็นประธานาธิบดีในที่สุดในปี สองพันสิบ อย่างที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเชื่อกันว่ายานูโควิชนั้นได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียหนึ่งในข้อบ่งชี้สำคัญก็คือเขาปฏิเสธความร่วมมือกับสหภาพยุโรปเพื่อนำยูเครนเข้าสู่ข้อตกลงการค้าเสรีในปี สองพันสิบสาม โดยอ้างว่ามีแรงกดดันจากรัสเซียจึงไม่สามารถทำได้การประกาศดังกล่าวนั้นนะครับได้จุดชนวนให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ทั่วประเทศยูเครนในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม จากความไม่พอใจที่ยานูโควิชแสดงท่าทีอยู่ฝ่ายรัสเซียถือเป็นการประท้วงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เหตุการณ์ Orange Revolution เลยนะครับการประท้วงครั้งนั้นนะครับประชาชนเรียกร้องให้ยานูโควิชลาออกผู้ประท้วงได้เริ่มต้นตั้งแคมป์ในจัตุรัสเมดันกลางเมืองหลวงเคียฟได้ยึดอาคารรัฐรวมถึงศาลากลางเมืองเคียฟและกระทรวงยุติธรรมการประท้วงนะครับได้ดำเนินข้ามปีไปจนถึงกุมภาพันธ์ สอง พันสิบสี่ ได้เกิดความรุนแรงระหว่างตำรวจและผู้ประท้วงทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย รายในสัปดาห์เดียว กลายเป็นช่วงเวลาที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์หลังยุคโซเวียตของยูเครนเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้รัฐสภายูเครนลงมติแผนถอดถอนยานูโควิชในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่ แต่ก่อนจะถูกถอดถอนอย่างเป็นทางการนะครับยานูโควิชก็ได้ตัดสินใจหลบหนีไปยังรัสเซีย รัฐสภายูเครนได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ถอดถอนยานูโควิชออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี และตั้งรัฐบาลรักษาการชั่วคราว พร้อมตั้งข้อหายานูโควิชในข้อหาสังหารหมู่ประท้วงและออกหมายจับทางด้านรัสเซียนะครับเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนก็ออกมาประณามว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลยูเครนโดยการถอดถอนยานูโควิชเป็นการรัฐประหารที่ผิดกฎหมายและการส่งทหารรัสเซียติดอาวุธมายังบริเวณคาบสมุทรไครเมียก็เกือบจะในทันทีนะครับในเดือนมีนาคม สองพันสิบสี่ นั้นนะครับด้วยแรงกดดันจากกองทหารรัสเซียที่เข้ามาประชิดและควบคุมคาบสมุทรรัฐสภาไครเมียจึงมีมติให้แยกตัวออกจากยูเครนและเข้าร่วมกับรัสเซียทำให้รัสเซียผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศได้สำเร็จนับเป็นครั้งเดียวที่พรมแดนของประเทศในยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงโดยใช้กองกำลังทหารนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองและแม้รัสเซียจะได้ไครเมียมาแล้วนะครับรัสเซียก็ยังคงส่งกองกำลังรัสเซียประมาณ สี่หมื่น นายมาอยู่ที่ชายแดนตะวันออกของยูเครนและได้เกิดการปะทะกันตามแนวชายแดนจนถึงปัจจุบันบางครั้งนะครับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่มีรัสเซียหนุนหลังก็ได้บุกโจมตีอาคารรัฐในเมืองต่างๆทางตะวันออกของยูเครนโดยรัสเซียได้ปฏิเสธมาโดยตลอดว่ากองกำลังของตนไม่เคยข้ามฝั่งไปยังยูเครนในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันเปโตรโปโรเชนโกซึ่งสนับสนุนแนวคิดตะวันตกหัวหน้าสภาธนาคารแห่งชาติของยูเครนได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนที่ห้าของยูเครนเขาส่งเสริมการปฏิรูปซึ่งรวมถึงมาตรการในการจัดการกับทุจริตและลดการพึ่งพารัสเซียในด้านพลังงานและการสนับสนุนทางการเงินต่อมาในเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ ครับตัวแทนจากรัสเซียและยูเครนฝรั่งเศสและเยอรมันร่วมประชุมกันในเบลารุสเพื่อพยายามเจรจายุติความรุนแรงในตะวันออกของยูเครนพวกเขาลงนามในข้อตกลงมินฉบับที่หนึ่งซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างยูเครนและรัสเซียในการยุติความรุนแรงโดยข้อตกลงการหยุดยิงอาวุธทำให้รัสเซียต้องเดินหน้าแก้ความตึงเครียดกับยูเครนด้วยการทูตต่อไปแม้จะมีข้อตกลงแล้วนะครับแต่ปัญหาด้านความขัดแย้งก็ยังคงไม่คลี่คลายและยังคงมีการปะทะตามแนวชายแดนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องมีการลงนามข้อตกลงฉบับที่สองแต่การยุติความรุนแรงก็ไม่ประสบผลสำเร็จเช่นกันครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเหตุปะทะชายแดนของยูเครนและรัสเซียก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน บาดเจ็บหลายหมื่นคนและมีผู้พลัดถิ่นมากกว่า หนึ่งล้านคนในขณะที่การต่อสู้ในภาคตะวันออกของยูเครนยังคงดำเนินไประหว่างนั้นรัสเซียก็เริ่มหาลูกเล่นใหม่ๆในการโจมตียูเครนเช่นการใช้การโจมตีทางไซเบอร์หลายครั้งโดยโจมตีโครงข่ายไฟฟ้าของเมืองเคียฟในปี สองพันสิบหก จนเกิดไฟดับครั้งใหญ่หรือในปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีการโจมตีทางไซเบอร์ขนาดใหญ่จนส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของยูเครนเช่นธนาคารแห่งชาติและโครงข่ายไฟฟ้าสื่อต่างประเทศรายงานว่าการโจมตียูเครนทางไซเบอร์จากรัสเซียยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบันโดยการโจมตีครั้งล่าสุดมุ่งเป้าไปที่เว็บไซต์ของรัฐบาลในเดือนมกราคม สองพั พันยี่สิบสอง กระทั่งปี สองพันสิบเก้า นะครับนักแสดงโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่หกของยูเครนในระหว่างการหาเสียงเซเลนสกี้ได้ให้คำมั่นว่าจะทำให้เกิดสันติภาพระหว่างยูเครนและรัสเซียและจะยุติสงครามในภาคตะวันออกให้ได้แต่ความพยายามในช่วงแรกของเขานะครับชะงักไปพักหนึ่งหลังอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้สั่งลดความช่วยเหลือทางการทหารที่ส่งมายังยูเครนสถานการณ์ความขัดเย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียนั้นครับได้บานปลายใหญ่ขึ้นในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด หลังรัสเซียส่งทหารประมาณ หนึ่งแสน นายมายังชายแดนยูเครนโดยใช้ข้ออ้างว่าเพื่อซ้อมรบทางการทหารและในช่วงปลายเดือนมีนาคมแม้รัสเซียจะมีคำสั่งถอนทหารออกไปบางส่วนแต่ก็ยังคงเหลืออยู่อีกหลายหมื่นนายด้านเซเลนสกี้นะครับเรียกร้องให้ผู้นำของนาโต้กำหนดให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเน้นย้ำว่าสหรัฐมุ่งมั่นรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนในการเผชิญกับการรุกรานของรัสเซียแต่ย้ำว่ายูเครนยังไม่บรรลุเงื่อนไขที่จำเป็นในการเข้าร่วมนาโต้นะครับช่วงปลายปีในเดือนพฤศจิกายนครับรัสเซียได้นำทหารกว่า หนึ่งแสน นายพร้อมรถถังและยุทโธปกรณ์มาประชิดชายแดนยูเครนอีกครั้งจนหลายฝ่ายกังวลว่าจะเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆจนในเดือนธันวาคมครับประธานาธิบดีไบเดนได้ต่อสายพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียทางโทรศัพท์โดยได้เรียกร้องให้รัสเซียไม่รุกรานยูเครนโดยได้เตือนว่าหากมีการรุกรานเกิดขึ้นจริงๆรัสเซียมีราคาที่ต้องจ่ายหากทำเช่นนั้นนะครับด้านปูตินได้ขอเรียกร้องให้นาโต้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ยูเครนเป็นสมาชิกโดยถาวรและต้องถอนกำลังที่มีประจำการอยู่ในประเทศที่เข้าร่วมนาโต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทั้งหมดซึ่งมีอยู่ สิบสี่ ประเทศนะครับโดยให้เหตุผลว่ากังวลว่านี่จะเป็นแผนของชาติตะวันตกในการโอบล้อมรัสเซียด้วยการนำประเทศยุโรปตะวันออกทั้งหมดเข้าเป็นสมาชิกจนเมื่อเข้าปี สองพันยี่สิบสอง ครับสถานการณ์ยังไม่มีแนวโน้มดีขึ้นโดยผู้นำนักการทูตจากสหรัฐรัสเซียและประเทศต่างๆในยุโรปได้มาพบกันหลายครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการสู้รบโดยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นครับได้บอกเจ้าหน้าที่ของสหรัฐว่ารัสเซียไม่มีแผนที่จะบุกยูเครนอย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้ครับหลายประเทศได้สั่งให้ประชาชนของตนที่อยู่ในยูเครนรีบออกเดินทางออกนอกประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นบ้างก็สั่งว่าห้ามเดินทางไปยูเครนและบ้างก็ประกาศเปลี่ยนเส้นทางการบินของเครื่องบินพาณิชย์ไม่ให้เข้าในน่านฟ้าของยูเครนเช่นกันขณะที่ผู้แทนจากสหรัฐและนาโต้นะครับได้ตอบกลับข้อเรียกร้องของปูตินเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ระบุว่าพวกเขาไม่สามารถห้ามยูเครนไม่ให้เข้าร่วมนาโต้ได้แต่เต็มใจที่จะเจรจาในประเด็นเล็กๆเช่นการควบคุมอาวุธส่วนในช่วงครึ่งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับหลายประเทศในยุโรปพยายามใช้นโยบายทางการทูตเพื่อลดความร้อนระอุของสถานการณ์เช่นประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครงและนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟชอลได้เดินทางไปเยือนที่มอสโกและเคียฟเพื่อเป็นตัวกลางในการเจรจาอย่างไรก็ตามครับโอกาสที่ความขัดเย้งของยูเครนและรัสเซียจะดำเนินไปยังจุดสูงสุดที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือสงครามก็ยังคงมีอยู่ โดยขณะนี้รัสเซียมีกองกำลังล้อมยูเครนอยู่สามด้าน คือด้านตะวันออกที่มีการปะทะกับยูเครนมานานหลายปี ส่วนด้านใต้ที่ใช้พื้นที่ของไครเมียที่ผนวกรวมมาได้ และด้านเหนือซึ่งรวมกำลังกับเบลารุส สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัสเซียเริ่มใช้ปฏิบัติการทางการทหารในยูเครนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เมื่อเวลา หกโมงตรงตามเวลาในท้องถิ่น หรือประมาณ สิบ โมงของเวลาในไทยนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้แถลงผ่านโทรทัศน์ว่าได้ประกาศเริ่มปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่ดอนบาสหรือภูมิภาคตะวันออกของยูเครน โดยอ้างว่ามีจุดประสงค์เพื่อปกป้องพลเรือน ปูตินได้กล่าวว่าการกระทำดังกล่าวนะครับก็เพื่อรับมือภัยคุกคามที่มาจากยูเครน เขายังเสริมอีกว่ารัสเซียไม่มีเป้าหมายที่จะครอบครองยูเครน และได้กล่าวว่าการนองเลือดที่อาจเกิดขึ้น เป็นความรับผิดชอบของระบอบการปกครองของยูเครน ปูตินยังได้เตือนประเทศอื่นๆว่าความพยายามใดๆที่จะแทรกแซงการกระทำของรัสเซียจะนำไปสู่ผลที่ตามมาที่พวกเขาไม่เคยเห็น เขากล่าวหาว่าสหรัฐและพันธมิตรละเลยข้อเรียกร้องของรัสเซียที่จะห้ามไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมนาโต้ เขากล่าวว่าการปฏิบัติการทางการทหารของรัสเซียมีเป้าหมายเพื่อให้แน่ใจว่ายูเครนจะปลอดทหาร ปูตินยังกล่าวว่าทหารยูเครนคนใดที่ได้วางอาวุธจะสามารถออกจากเขตการปะทะได้อย่างปลอดภัย ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าการปฏิบัติการทางการทหารครั้งนี้ของรัสเซียจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แต่จากจุดหมายที่ประกาศว่าต้องการทำให้ยูเครนปลอดทหารก็เป็นไปได้ว่าจะดำเนินการโจมตีเต็มกำลังอย่างที่หลายฝ่ายกังวลด้านโดมิโทร คูเบล่า รัฐมนตรีการต่างประเทศของยูเครนได้ทวิตข้อความว่าปูตินเพิ่งประกาศรุกยูเครนเต็มรูปแบบเมืองที่สงบสุขในยูเครนกำลังจะถูกโจมตี นี่คือสงครามการรุกราน ยูเครนจะทำการป้องกันตัวจนถึงที่สุด และจะได้รับชัยชนะ และเขายังได้บอกด้วยว่าหากทั้งโลกต้องการจะหยุดวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียก็ต้องทำตอนนี้เลยนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับความขัดเย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน หากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมร่วมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ โดยเรามีวิดีโอน่าสนใจมากมายนะครับ สามารถเลือกชมกันได้ที่ End Screen ท้ายคลิปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ